ทำความรู้จักสินเชื่อจำนำรถยนต์ศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BY Station ค่ะ และนี่คือช่วง BY Story วันนี้นะคะเราจะมาฝากกันในส่วนของสินเชื่อจำนำเล่มทะเบียนรถยนต์นะคะสำหรับค่ายศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจค่ะ หลักเกณฑ์จะเป็นยังไงต้องใช้เอกสารอะไรบ้างไปรับชมกันเลย ค่ะสำหรับสินเชื่อรถยนต์นะคะ สินเชื่อรถยนต์ดอกเบี้ยต่ำรถแลกเงิน รับวงเงินสูง ไม่ต้องใช้คนค้ำไม่ต้องโอนเล่มทะเบียนศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจ บริการเงินสด บริการสินเชื่อรถแลกเงิน เพื่อตอบสนองความต้องการ และเปิดโอกาสให้กับคุณได้ทำตามความตั้งใจค่ะ ด้วยสินเชื่อรถยนต์ดอกเบี้ยต่ำเพื่อให้คุณนำเงินไปใช้จ่ายในยามที่เงินขาดมือ หมุนเงินในครัวเรือนได้อย่างสบายใจ เสริมสภาพคล่องให้กับชีวิต โดยคุณสามารถรีไฟแนนซ์รถยนต์เพื่อนำไปชำระหนี้ก้อนเก่า และมีเงินส่วนต่าง เหลือใช้สำหรับการใช้จ่ายเรื่องอื่นๆได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งการขอสินเชื่อรถยนต์รีไฟแนนซ์รถยนต์กับศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจดีอย่างไรรถแลกเงินจัดเต็ม รับวงเงินสูงสุดเป็นแสน ไม่ต้องโอนเล่มทะเบียน ไม่ต้องใช้คนค้ำ รับรีไฟแนนซ์รถยนต์ ผ่อนอยู่ก็กู้ได้ ไม่ต้องใช้สลิป ไม่เช็คประวัติทางการเงิน สินเชื่อรถยนต์ดอกเบี้ยต่ำ เลือกผ่อนชำระได้ และที่สำคัญมีสาขาที่พร้อมให้บริการมากกว่า ห้าพัน สาขาสำหรับในส่วนของเอกสารเบื้องต้นในการสมัครนะคะ ก็จะใช้บัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน เล่มทะเบียนรถตัวจริงที่ปลอดภาระแล้ว และสุดท้ายค่ะ สมุดบัญชีธนาคาร เพื่อรับเงินโอนเข้าบัญชี ซึ่งทั้งนี้นะคะอาจจะมีเอกสารอื่นๆที่ประกอบไม่ว่าจะเป็นเอกสารแสดงรายได้ ซึ่งถ้ามีนะคะ หรือว่าในแต่ละเคสเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของอาชีพ ซึ่งเราก็สามารถที่จะสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่ก่อนได้ค่ะ คู่ฉบับสัญญาเช่าซื้อจากรีไฟแนนซ์เดิม หรือสัญญาเงินกู้กรณีที่มีการรีไฟแนนซ์ค่ะ และสุดท้ายก็คือใบเสร็จงวดล่าสุดนะคะ กรณีรีไฟแนนซ์เช่นกัน ซึ่งทั้งนี้ง่ายๆเลยสำหรับคุณสมบัติผู้ขอกู้ หนึ่ง เป็นบุคคลสัญชาติไทยที่มีอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีถึง หกสิบห้า ปี ส่วนในเรื่องของอายุรถ อายุรถจะต้องไม่เกิน ยี่สิบ ปีนะคะ ซึ่งทั้งนี้การพิจารณาสินเชื่อก็จะอาจจะขึ้นอยู่กับเงื่อนไขและข้อกำหนดของทางบริษัทนั่นเอง ซึ่งเขาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโดยที่อาจจะไม่ได้แจ้งให้เราทราบล่วงหน้านะคะ เพราะฉะนั้นท่านใดที่อยากจะใช้สินเชื่อประเภทนี้ก็สามารถเข้าไปติดต่อที่สาขาใกล้เคียงใกล้ๆบ้านได้เลยนะ หรือจะเพิ่มเพื่อนกับ ไลน์ แอดศรีสวัสดิ์ก็ได้เพื่อติดต่อเข้าไปสอบถามนะคะ หรือจะโทร call center ที่เบอร์ หนึ่งหกห้าสอง ก็ได้ค่ะ และนี่ก็คือสินเชื่อจำนำรถยนต์นะคะ ที่เราได้มาฝากกันในวันนี้ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ท่านใดที่มีประสบการณ์การใช้สินเชื่อกับศรีสวัสดิ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อดีก็ดี ข้อเสียก็ดี ก็สามารถมาแชร์มาแบ่งปันมาคอมเมนต์กันใต้คลิปได้นะคะ ว่าคุณมีประสบการณ์การใช้สินเชื่อประเภทนี้อย่างไรบ้างสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะไปใช้บริการมาแชร์มาแบ่งปันข้อมูลกันเนาะจะได้ไปใช้สินเชื่อได้อย่างถูกต้อง จะได้นำมาเป็นข้อมูลในการตัดสินใจที่เราจะไปใช้สินเชื่อประเภทนี้ค่ะสำหรับวันนี้ BY Station คงต้องขอตัวลาไปก่อน ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ